คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัยสารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้ เอเชียกลาง ตะวันออกกลางและแอฟริกาค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับดิฉันนางสาวธนัญญาปัญญสินนักการทูตปฏิบัติการกองแอฟริกากรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมรายการด้วยก็คือ คุณพัชรพิมลยังประภากรนะคะ ท่านกงสุลกิติมศักดิ์สาธารณรัฐโกดิวัวร์ประจำประเทศไทยค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะคุณแพร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณแพรเนาะค่ะ
ค่ะ ดีค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยพอดีเราเพิ่งมีภารกิจเกี่ยวกับโกดิวัวร์แล้วก็ประเทศไทยไปนะคะ ในเดือนที่ผ่านมาวันนี้ก็เลยอยากจะมาสัมภาษณ์คุณแพรเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับ เรื่องหน้าที่แล้วก็ความสัมพันธ์รวมถึงภารกิจที่เพิ่งเกิดขึ้นไปค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักคุณแพรกันดีกว่านะคะ ก็คือ ขอให้คุณแพรเนี่ยช่วยเล่าประวัติโดยย่อของคุณแพรสักเล็กในเล็กๆน้อยๆกันค่ะ
อ๋อ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันพัชรพิมลยังประภากรนะคะ เป็นบุตรสาวของคุณอุทัยยังประภากรเจ้าของ ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ ซึ่งดิฉันเองได้ช่วยงานคุณพ่อมาเป็นระยะเวลายาวนานในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของเราด้วยนะคะ แล้วก็ดิฉันก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการค่ะ แล้วก็ยังมีเป็นกรรมการอำนวยการของสมาคมสหพันธ์นักธุรกิจสตรีและวิชาชีพในพระบรมราชินูปถัมภ์
คุณแพรทำหลายอย่างเหมือนกันเนาะเป็น Wonder Woman เลยทำอะไรอะ
แล้วก็เป็นแม่ของลูก4คน
โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าบริหารเวลาชีวิตยังไงแบบ ทำหลายอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วช่วยเล่าถึงตอนที่ได้รับตำแหน่งกงสุลกิติมศักดิ์สาธารณรัฐโกดิวัวร์ประจำประเทศไทยหน่อยค่ะว่า
ค่ะ
มีความเป็นมายังไงทำไมถึงเป็นประเทศนี้ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความไปไกลอยู่เหมือนกันนะคะ ในปีพ.ศ. 2562 ค่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งคือ
ค่ะ
เธอขอไม่ออกชื่อนะคะ
ค่ะ
ก็ สามีเธอเป็นทูตไนจีเรีย แล้วก็ได้รู้จักกับท่านทูต
อืม
อาดามาดอโซ ซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโกดิวัวร์ประจำกรุงปักกิ่ง
อืม อื
ซึ่งทราบว่า
ม
เธอเป็นคนไทย แล้วก็เลยขอให้ช่วย สืบเสาะหาผู้ที่เหมาะสมที่จะสามารถมาช่วยงานของ
อืม
ประเทศโกตดิวัวร์ได้
ค่ะเนื่องจากประเทศไทยเราเนอะยังไม่ได้มีสถานทูตโกดิวัวร์ประจำประเทศไทยค่ะดังนั้นกงสุลกิติมศักดิ์ก็จะเป็น
ยังไม่มี ค่ะ ใช่ ค่ะ
แรงสำคัญในการช่วยผลักดันความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างกัน
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วเธอก็ได้ไปปรึกษาหม่อมหลวงปริยพันธ์ศรีธวัฒน์
เนาะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ ซึ่งพี่หม่อมก็รู้จักกันดีพี่หม่อมก็บอกก็คุณแพรน่าจะเหมาะสมเนาะเพราะว่าก็ มีความสามารถหลายด้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนที่มาทาบทามพี่ก็ ไม่ค่อยเหมือนกับหนักใจอยู่เหมือนกันเพราะหนึ่งเราไม่ได้อยู่ในวงการการทูตเราอยู่ในวงการธุรกิจแล้วก็แฟชั่นนะคะแล้วก็
อืม อืมค่ะ
ไม่รู้จักประเทศนี้ด้วยก็ไม่แน่ใจว่าเราจะทำงานได้ดีก็เลยไปปรึกษาท่านทูตจักรกฤษศรีวลีซึ่งขณะนี้ท่านดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูต
อืมค่ะ
ผู้รองผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การ
อืม
สหประชาชาติค่ะใช่
สหประชาชาติอืมค่ะ
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวขอไป
อืม
สืบเสาะนะเดี๋ยวขอไปถามเพื่อนก่อนที่อยู่แถวนั้นเลยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วท่านก็ มาบอกว่าเป็นได้นะคุณแพรซึ่งเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วแล้วก็มี
อืม
อนาคตอันแจ่มใสนะคะ
อืมค่ะ
ก็ท่านก็บอกว่าคุณแพรก็น่าจะทำงานได้
อ
ก็เลยื
ม
รับปากเพื่อนว่าโอเค ก็ขอลองดูนะคะก็รู้สึกว่า เป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นเกียรติที่เรา
ค่ะ
จะ มีวาระที่จะได้รับใช้ชาติอีกวาระหนึ่ง
อ
ก็เลยตอบืรับไป
ม
และท่านทูตอดามาดอโซก็บินมาจากปักกิ่ง
อ๋อค่ะ
ค่ะก็มาทำความรู้จักแล้วก็พาไปพบท่าน อธิบดีดุสิตเมนพันธ์
อืม อืม
ซึ่งท่านก็แสดงความยินดีด้วยท่านบอกก็คิดว่าน่าจะทำงานไปได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มค่ะ
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นในปี 2563 ก็ได้มีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซึ่งในขณะนั้นคือพณท่านดอนปรมัตถ์วินัยแต่งตั้งให้นางสาวพัชรพิมลยังประภากร
ค่ะ ค่ะ
ดำรงตำแหน่งกงสุลกิติมศักดิ์
อืม
สาธารณรัฐโกตดิวัวร์ประจำประเทศไทย
อืม
ลงวันที่ 13 กรกฎาคมพุทธศักราช 2563 อันนี้ก็รู้สึกว่า
โอ้สุดยอดเลย ค่ะ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ตั้งแต่นั้นมาก็เลยยิ่งตั้งใจที่ทำงานให้ลุล่วงไปอย่างดีค่ะ
ยินดีด้วยนะคะในตอนนั้นและก็ตอนนี้ด้วย
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะ ซึ่งคุณแพรเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะในการเตรียมตัวแล้วก็ศึกษางานก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งเนาะในแต่ละ การทำงานค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วคุณแพรช่วยเล่าประสบการณ์การทำงานในฐานะกงสุลกิตติมศักดิ์ได้ไหมคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจองานแบบไหนบ้างแล้วก็มีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ตอนแรกเราก็ยัง ไม่ทราบขอบเขต
ค่ะ
ว่า สถานกงสุลโกตดิวัวร์เนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศโกตดิวัวร์นี้ให้ขอบเขตการทำงานของเราอะไรบ้างแต่ก็พอเป็นแล้วท่านทูตท่านก็คอยเป็นเหมือนพี่เลี้ยงนะคะท่านก็บอกว่าหนึ่งให้เราสามารถที่จะ
อื มค่ะ อืม
ทำวีซ่าให้กับคนไทยที่จะเดินทางไป ประเทศโกตดิวัวร์ค่ะ
ก็ดัวอืมค่ะ
ซึ่งก็ค่อนข้างพิเศษเพราะว่าหลายๆแห่งก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำวีซ่านะคะ สองก็ ให้ช่วยดูแลคนโกตดิวัวร์ในประเทศไทย
อืมค่ะ
ซึ่งจริงๆก็สมัยก่อนเนี่ยมีหลายร้อยคนแต่ตอนหลังหลังจากโควิดก็จะเหลือแค่เกือบประมาณเกือบร้อยคน
อืม อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาทำงานเป็นนักธุรกิจ เป็น dealer บ้างนะคะค้าเพชรเอาอัญมณีมาขายแล้วก็ทำ
อืมค่ะ
setting กลับไปขายที่โน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วก็อันหนึ่งที่ขึ้น เชิดหน้าชูตาของชาวโกดิวัวก็คือเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ ก็ได้รับการแบบทาบทามมาจากโกดิวัวให้มาเล่นในทีมต่างๆในประเทศไทย
อ๋อ
ซึ่งก็น่าจะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะสนุกสนานนะคะอืมค่ะ
ใช่ค่ะ ทางโซนโกลดี้เวิลด์เขาก็มีชื่อเสียงด้านกีฬานี้อยู่แล้วด้วยเนาะฟุตบอล
ค่ะ ใช่ค่ะอันดับหนึ่งของโลกเช่นกันค่ะอืมค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งก็มี เราจะต้องที่สถานกงสุลเนี่ยเราจะต้องออกใบรับรองอยู่เรื่อยๆเช่น
อืม
จะแต่งงานจะ ลูกจะ กลับบ้านหรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆซึ่งต้องการใบรับืรองจากสถานกงสุลเพื่อไปแสดงในหน่วยงานต่างๆอันนี้เราก็
อ ม อืมค่ะ
ช่วยออกให้นะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ ปัญหาที่เราพบเนี่ย จริงๆแล้วถือว่าค่อนข้างน้อย เพราะว่าคนโกดิวัวเข้ามาคือตั้งใจทำงานก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ก็จะมีเช่นเล็กน้อยเช่น
อืม อืม
วีซ่าหมดอยู่ต่อ <chuckles> ค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
อยู่เลยกำหนดของวีซ่าแล้วก็เป็นพวกยาเสพติดแต่ก็มีน้อยอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะก็ ก็ถูกจับแล้วก็ส่งกลับประเทศ แล้วก็มีบางรายเช่นเสียชีวิต
อืม
ค่ะแล้วก็ต้องการ
อ๋อ
ญาติต้องการให้ส่งศพกลับไป เราจริงๆเราก็ถามว่าต้องการให้ช่วยแบบ ฌาปนะไหมอะไรอย่างเงี้ยจะได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะแต่ว่าทางนู้นบอกไม่ต้องการอยากจะขอให้ส่ง
อืม ค่ะ อ๋อบางทีเป็นเรื่องวัฒนธรรมอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ประเพณีดั้งเดิมเขาค่ะ
ศพ อืมใช่ค่ะ อืมก็เราก็ช่วยประสานสายการบินอะไรต่างๆจนได้กลับบ้านเรียบร้อย <chuckles> ค่ะ
อื ม ดูแลดีแล้วก็ดูแลทั่วถึงในระดับภาคประชาชนเนาะ
<laughs> ค่ะ
และในมุมมองฝั่งภาครัฐบ้างล่ะคะเรามีบทบาทยังไงบ้าง
ฝั่งภาครัฐเนี่ย ก็เช่น ร่วมงานพิธีต่างๆที่กระทรวงเชิญให้ไปร่วมด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็ให้ความร่วมมือกับกระทรวงในทุกๆด้านนะคะประสานความสัมพันธ์ไมตรีกับประเทศอื่นๆเช่นร่วมงานวันชาติของประเทศต่างๆ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ให้การสนับสนุนกิจกรรมของสมาคมกงสุลกิตติมศักดิ์
อื
แห่งประเทศไทยค่ะแล้วก็ประสานงานกับองค์กรแล้วก็หน่วยงานอื่นๆเช่นหอการค้าหรืออะไรต่างๆค่ะ
มค่ะ อืม
อ๋อมีอันหนึ่งที่ เราก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ตอนนั้น ในปี 2564
ค่ะ
ท่านนายกอดีตนายกรัฐมนตรีฮาเมดบาคาโยโกะ
อื
ถึงแก่กรรมลง
ม
ทางกระทรวงการต่างประเทศก็ให้เราเปิดสมุด condolence แสดงความเสียใจก็มี
อืม
ท่านทูตจากหลายๆประเทศมาลงนามแสดงความเสียใจอีกทั้ง
อืมค่ะ
ท่าน อดีตท่านนายกรัฐมนตรีคณะท่านประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็กรุณา
ค่ะ
มาลงนามแสดงความเสียใจที่สถานกงสุลด้วย
อืม อืม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งต้องกราบขอบพระคุณท่าน
ค่ะ
<chuckles>
ค่ะมีภารกิจหลากหลายมากเลยเนาะทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนค่ะทีนี้เรามาพูดถึงภารกิจที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะก็คือเป็นการเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของท่านรัฐมนตรีนะคะ เลยงกากูอาดอมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศการบูรณาการและชาวโกดิวัวในต่างประเทศค่ะซึ่งครั้งนี้เป็นการ เดินทางเยือนประเทศไทยในฐานะของแขกกระทรวงการต่างประเทศนะคะตามคำเชิญของรัฐมนตรีเราค่ะ
ค่ะ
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 คุณแพรลองเล่ามุมมองกิจกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่ท่านรัฐมนตรีโกดิวัวค่ะเดินทางเยือนไทยซึ่งการเดินทางครั้งนี้นะคะเป็นการเดินทางเยือนไทยครั้งแรกอย่างเป็นทางการใช่ในตลอดระยะ
ครั้งแรก อืม 59ปีนะคะ <chuckles>
ใช่ระยะเวลาความสัมพันธ์ทางการทูตจริงๆเรามีความสัมพันธ์ทางการทูตมานานแล้วนะคะระหว่างไทยกับโกดิวัวแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เดินทางเยือนอย่างเป็นทางการจนครั้งเนี้ยค่ะที่มีเกิดขึ้นจริงเนาะซึ่งความสำเร็จนี้ก็มาจาก
ใช่ อืม ค่ะ
หลายๆฝ่ายโดยเฉพาะทางกงสุลกิติมศักดิ์เลยค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะจริงๆเราก็ต้องขอบพระคุณทาง กระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทยนะคะที่ได้ เรียนเชิญ พณท่าน ลียองกาคูอาดอม
ค่ะ
มาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของท่าน ท่านก็มีความยินดีมาก เพราะว่า ท่านเองก็อยากจะมา สานสัมพันธ์ไมตรีต่อไปนะคะ ก็ภารกิจที่ท่านเดินทางมาถึงเนี่ยในวันที่ 26 ท่านรัฐมนตรีก็เข้าเยี่ยมคารวะท่าน รัฐมนตรีมาริ
ใช่ท่านรัฐมนตรีมาลีเป็นการพบหารือทวิภาคีค่ะใช
ศเสริมพงศ์เป็นการพบ หารือท่วิภาคี แล้วก็มีพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ ว่าด้วยการจัดตั้งกลไก
ค่ะ
การปรึกษาหารือทวิภาคี ระหว่างกระทรวงการต่างประเทศไทยกับโกตดิวัวร์เพื่อให้มีกรอบการทำงานร่วมกัน ที่ชัดเจนและต่อเนื่อง เป็นเหมือน
ค่ะ
commitment ระหว่างกระทรวงการต่างประเทศทั้งสองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรายังมีโครงการที่ต่อยอดเป็นความร่วมมืออีก 3 ด้าน ได้แก่ความมั่นคงทางอาหาร ความมั่นคงทางพลังงาน และความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ และในช่วงบ่ายท่าน ลียองคาคูอาดอมก็เดินทาง มาที่สถานกงสุล กิติมศักดิ์เพื่อทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ นะคะ
ใช่ค่ะก็จริงๆสถานกงสุลกิตติมศักดิ์โกดิวัวเนี่ยเปิดมาสักพักแล้วเนอะแต่ว่าเนื่องจากมีเหตุการณ์โรคระบาดก็คือโควิดเนี่ยแหละค่ะทำให้ตอนนั้นท่านยังไม่ได้เดินทางมาเปิดอย่างเป็นทางการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ยัง ค่ะ
จนครั้งเนี้ยเป็นโอกาสดีเลยที่มาเปิดอย่างเป็นทางการเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วย ลาลีวันกาญจนาจารีที่ท่านได้กรุณาเดินทางมาเป็น ประธานในฝ่ายไทยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พอเล่าถึงในส่วนนี้แล้วเนาะเราลองดูในมุมมองการทำงานระหว่าง สถานกงสุลกิตติมศักดิ์โกดิวัวประจำประเทศไทยกับสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโกดิวัวประจำประเทศจีน
อ๋อค่ะ
ค่ะเพราะว่าเนื่องจากเราไม่ได้มีสถานทูตโกดิวัวที่ไทยเนาะการติดต่ออะไรเงี้ยก็เลยมาจากจีน
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีความท้าทายในการทำงานยังไงบ้างคะหรือว่า รู้สึกว่าการทำงาน แบบนี้มันมีความคล่องตัวหรืออะไรยังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆ ท่านทูตอาดามาดอสโซท่าน active มาก
ค่ะ
ค่ะ ท่านก็จะ เป็นนักการทูตที่มีการบริหารจัดการที่ค่อนข้างรวดเร็ว
อื
แล้วก็ให้เกียรตินะคะ
ม
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาเป็นเหมือน ผู้ดูแลเราอย่างดี เพราะฉะนั้นการทำงานกับท่านเนี่ยจึง ไม่ลำบากเลยเพราะว่าท่านค่อนข้างจะ ให้ความละเอียดในการทำงานว่า
อืมแล้วก็ความชัดเจนใช่ไหมคะ
และความชัดเจนใช่ค่ะว่าอะไรได้อะไรไม่ได้ถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ประเทศจีนแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งท่านก็ประสานผ่านทาง สถานทูตไทยที่ปักกิ่ง
อืมค่ะ
ด้วยค่ะ ก็จริงๆแล้วก็เป็นการทำงานที่ค่อนข้างราบรื่นแล้วก็มีความสุขค่ะ
อืม ดีใจค่ะดีใจที่ได้ยินอย่างนี้เนาะแล้วก็นอกจาก
<laughs>
การหารือทวิภาคีระหว่างท่านรัฐมนตรีของทั้งประเทศไทยแล้วก็โกดิวัวร์
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงการเปิดสถานกงสุลกิติมศักดิ์อย่างเป็นทางการนะคะเรายังมีกิจกรรมอีกนอกจากนั้นเนาะในวันที่27กุมภาพันธ์
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่สุดกิจกรรมหนึ่งที่
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรี สาธารณรัฐโกดิวัวร์ตั้งใจเดินทางมาเพราะว่าท่านไม่ได้มาท่านเดียวท่านยัง
ค่ะ
นำทัพทีมนักธุรกิจแล้วก็ ทั้งทางด้านฝ่าย ราชการแล้วก็นักธุรกิจภาคเอกชน
ภาคเอกชนเนาะ ค่ะ
เดินทางมาเป็นจำนวนหลายสิบท่านนะคะ50 กว่า60ท่าน
อืม อืม
ค่ะเพื่อที่จะมาเปิดประตูของประเทศ โกดิวัวร์อย่างเป็นทางการเพื่อที่จะแนะนำให้ นักธุรกิจ ทางด้านประเทศไทยเนี่ยได้รู้จักประเทศโกดิวัวร์ดีขึ้นแล้วก็หันมามอง ประเทศทางแอฟริกาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยประเทศไทยเรายังไปทางโน้นยังถือว่าน้อยมากอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วก็การจัดฉะนั้นท่านทูตอาดามาดอโซ
ค่ะ
จึงพยายามผลักดันให้ทางกงสุลเนี่ยต้องจัด <laughs> Business Forum นะคะของ Cote d'Ivoire Thailand Business Forum 2025 ซึ่งเป็นการจัดครั้งแรกเช่นเดียวกันเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ค่ะ
เพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างกันและเปิดให้ภาคธุรกิจไทยสามารถขยายการลงทุนในแอฟริกาได้มากขึ้นโดย พณท่านลียองกากูอาดอม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐโกดิวัวร์เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ และในขณะที่ทางฝ่ายไทยก็มีนายชุติธรคงศักดิ์เลขานุการ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศและดิฉันกงสุลกิติมศักดิ์ โกดิวัวร์ประจำประเทศไทยนำทีมธุรกิจไทยเข้าร่วมฟังข้อสัมมนา ซึ่งดิฉันรู้สึกปลื้มใจนะคะเพราะว่าการจัดครั้งนี้ค่อนข้าง ใช้ มีระยะเวลาสั้นในการเตรียมการแต่ทางเราก็ได้รับความร่วมมือจากภาค รัฐและเอกชนหลายๆด้าน เช่นทางกระทรวงพาณิชย์ หรือว่าทาง Exim Bank หอการค้าไทย สภาอุตสาหกรรม ซึ่งท่านได้ช่วยกระจายประชาสัมพันธ์ การจัดงานครั้งนี้ออกไปทำให้นักธุรกิจเนี่ยได้ทราบข่าวคราวอย่างทั่วถึง แล้วก็ได้มาลงทะเบียนเข้าร่วมงานเนี่ย100 กว่าคน
อืม
ซึ่งเกินความคาดหมายของเรา
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งทางท่านรัฐมนตรีทางท่านทูตท่านก็รู้สึกปลื้มใจแล้วก็ ดีใจที่เห็นว่านักธุรกิจไทยเริ่มหันมาสนใจประเทศทางแถบแอฟริกา ซึ่งจริงๆท่านก็บอกว่าจริงๆก็ไม่ใช่ประเทศโกตดิวัวร์ประเทศเดียว
อืม
เพราะโกตดิวัวร์เนี่ยเป็นหนึ่งในทวีปภาคีของ แอฟริกาตะวันตก ซึ่งมีทั้งหมด 15 ประเทศ ไม่ใช่พลเมืองแค่ 30 ล้านคน แต่เป็นพลเมือง 140 ล้านคน แต่ถ้าทั้งทวีปก็มีพลเมือง 1,400 ล้านคนนะคะ เป็นเหมือนเข้าหนึ่งประเทศก็สามารถกระจายไป
อืม
50 กว่าประเทศได้ อันนี้ก็เป็นตลาดที่น่าสนใจอย่างยิ่ง
ค่ะแล้วก็ยังเป็นโอกาสเนาะให้นักลงทุนหรือว่า
ค่ะ
ผู้ที่สนใจอะค่ะเข้าไปศึกษาไปลงทุนไปทำการค้ากับโกดิวัวร์เนาะค่ะ
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นการจัดครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จมากเลยนะคะเพราะว่ามีหลายภาคส่วนสนใจเนาะใช่
<chuckles> สนใจมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ
และ นอกจากนี้ก็คือได้ยินมาว่าในงานนะคะนอกจากที่จะมีการบรรยายเกี่ยวกับ
ค่ะ
ประเทศโกดิวัวร์รวมถึงบรรยายโอกาสด้านการลงทุนแล้วก็แพ็กเกจต่างๆหรือ Incentive ต่างๆในการลงทุนแล้วก็ยังมีการจัด
ค่ะ อืม
Business Matching ด้วยในช่วงท้ายใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆเรามีจัด Business Matching ตั้งแต่ตอนกลางวัน
อืมค่ะ
นะคะเราก็เลยเป็นช่วงกลางวันทานรับประทานอาหารเราจะมีโต๊ะ
อ๋อค่ะ
ตั้งไว้ว่าสนใจด้านไหนก็มานั่งคุยแล้วก็รับประทานอาหารไปด้วย
อืม
ค่ะแต่ในตอนท้ายของงานเนี่ย ก็เป็นการ Business Matching อย่างจริงจังก็จริงๆ ค่อนข้าง active กันมากอะค่ะพยายามหาคู่กันอยู่บางคนก็บอกว่า
อืม <chuckles>
เออต้องการพบคนนี้อะไรเงี้ยเราก็พยายามหาให้ว่าคนนี้อยู่ตรงไหนแล้วก็มาพบแล้วก็มาเจรจากันก็มีน้องรายหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็เริ่มต้นไปทำฟาร์มปลา
อืม อืมค่ะ
นิลที่โกตดิวัวร์นะคะ น้องก็ไป survey มาก่อนแล้วน้องบอกว่าโอ้โหฟาร์ม ราคาปลาที่นั่นน่ะน่าสนใจมากเพราะว่าแพงกว่าเมืองไทย3เท่า
อืมไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
อืม ใช่ปลานิลอะนะคะ
ค่าครองชีพเขาอาจจะสูงกว่าเราโดยเฉพาะเรื่องอาหารใช่ไหมคะอืมค่ะ
เรื่องอาหารค่ะ แล้วปลานิลเป็นปลาที่จริงๆเป็นปลามาจากแอฟริกา ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยนำมาพัฒนาได้ดีกว่า โตเร็วแล้วก็ตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งพอเรากลับไปเนี่ยแล้วก็น้องก็บอกว่า ยังไม่ทันได้เปิดฟาร์มเลยนะคะไปจดทะเบียนเรียบร้อยกำลังจะ ขุดบ่อทำอะไรแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดฟาร์มก็ขายอาหารปลาได้แล้ว
โอ้ อ๋อ
คือน้องก็มีวิสัยทัศน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจจะทำโรงงานอาหารปลาอาหารสัตว์ แล้วก็ขายพันธุ์ปลาขายลูกปลาแล้วก็จะไปสอนให้ทางโน้นเขาเลี้ยงปลาให้ถูกต้องและเลี้ยงปลาให้ได้
อืม อืมค่ะ
ผลิตผลที่ดี
อืม
ซึ่งในงานนี้น้องก็มา
อืมค่ะ
แล้วน้องบอกว่าเนี่ยมีคนสนใจจะสั่งซื้อพันธุ์ปลาตัวเล็กๆเนี่ย้เป็นแสนตัว
โอ ค่ะ โอ้เยอะมากเลย่ <laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะใช ค่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ดีใจกับน้องที่ มาในงานแล้วก็ได้เจอคู่ค้าคนใหม่อีกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฟังอย่างนี้ก็ปลื้มใจเนาะในฐานะผู้จัดใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีด้วยค่ะในการส่งเสริมความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะคะ ค่ะ เราลองมาดูเกี่ยวกับ แนวโน้มในอนาคตนะคะรวมถึง
อือฮึ ค่ะ
วิสัยทัศน์ของท่านกงสุลกันดีกว่าว่ามองว่าความสัมพันธ์ของประเทศไทยกับโกดิวัวค่ะในอนาคตเราจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ทวิภาคี ไปได้อย่างไรและมีแผนหรือโครงการหรือการเยือนอะไรที่ท่านกงสุลอยากจะผลักดันเร็วๆนี้ไหม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็ จากการที่เป็น กงสุลกิตติมศักดิ์มาระยะหนึ่งนะคะก็ได้ค้นพบว่าจริงๆแล้วอะประเทศโกตดิวัวร์หรือประเทศในทวีปแอฟริกาเนี่ยเป็นตลาดใหม่ที่น่าสนใจที่สุดเพราะว่า เขายังมีความต้องการในสินค้าทุกๆประเภททุกๆอย่างจริงๆเลยนะคะขนาดบอกว่า สบู่ธรรมดาที่เราใช้เนี่ยก้อนละ 30 บาทที่นู่นขายก้อนละ120
ค่ะ ค่ะ โหสี่เท่า
สี่เท่าค่ะแล้วเขาบอกไม่แพงด้วยอ๋อก็แปลว่า
แปลว่าเราก็ขายได้ใช่
ใช่ค่ะก็เลยอยากคิดว่าถ้าในหลายๆด้านเนี่ยจริงๆเราสามารถไปบุกตลาดที่โน่นแล้วว่าคนที่โน่นเขาจะชื่นชอบสินค้าไทยเพราะฉะนั้น
อืม
ประตูของเขาเนี่ยเปิดรับสำหรับนักลงทุนไทยแล้วก็เขามี7อุตสาหกรรมที่สำคัญของโกตดิวัวร์ทางด้านการเกษตรผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วน วัสดุก่อสร้างยาเคมีพลาสติก สิ่งทอและ การผลิตบรรจุภัณฑ์นะคะซึ่ง7อย่างนี้ก็ ตอนนี้ก็เป็นอะไรที่ทางประเทศโกตดิวัวร์เนี่ยถือว่าเป็น สิ่งสำคัญที่ต้องพัฒนาแล้วก็ยังมี 3อุตสาหกรรมที่เป็นเป้าหมายคือเศรษฐกิจดิจิทัลการท่องเที่ยวและการบริการอุตสาหกรรม
อืม
สร้างสรรค์ซึ่ง3สิ่งนี้เขาตั้งใจมุ่งหมายมาที่ประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยเป็นเหมือนเป็นแนวหน้าเป็นพี่ใหญ่เป็นผู้ประสบความสำเร็จใน
อื ม อื ม ในอุตสาหกรรมแบบนี้
ธุรกิจ ด้านนี้ใช่ค่ะเขาจึงมีความรู้สึกว่า อยากจะเชิญชวนนักลงทุนไทย ให้นอกจากว่า มีการซื้อหาสินค้าซึ่งกันและกันอยากให้ไปลงทุนด้วยเพราะว่ามี ความ มี BOI นะคะส่งเสริมการลงทุนในประเภทต่างๆเช่นเรื่องการ ไม่เสียภาษีหรือเรื่องการว่าเช่นนำสินค้าส่งออกไปประเทศยุโรปหรืออเมริกาก็ไม่เสียภาษีในบาง
อืม ในบางรายการเนาะสินค้าบางรายการค่ะ
รายการนะคะใช่ ค่ะซึ่งจริงๆมันเป็นประโยชน์มากเพียงแค่ไกลเท่านั้นเองแต่ว่าโลกปัจจุบันนี้มันไม่ไกลแล้วเนาะมันมีไอ่ทีมีอะไรที่ใช่
อืม ใช connect กันหมดแล้วค่ะ
ก็ถือว่านักธุรกิจไทยก็ถือว่าเราไปเที่ยวด้วยแล้วเราก็ได้ทำธุรกิจด้วยดีไหมคะก็ มีความรู้สึกว่า ทางโน้นน่ะเขาเห็นเราเป็นมิตรไมตรีเป็นเพื่อนสนิทนะคะท่านก็อุตส่าห์เดินทางแบบมุ่งมั่นที่จะมาประเทศไทยแล้วก็มา
ค่ะ มาประเทศเดียวด้วยเนาะในการเยือนครั้งนี้ไม่ได้แวะที่ไหนเลยตรงมานี่แล้วก็กลับบ้าน
ใช่ค่ะ ไม่ได้แวะที่ ตรงมาจริงๆค่ะ
ค่ะ
และท่านก็ยังพอมาเห็นแล้วท่านประทับใจท่านก็คิดว่าในอนาคตอาจจะตั้งสถานทูต
อ๋อ
ค่ะที่ประเทศไทย
อืมค่ะ
ค่ะ ก็มีความรู้สึกว่า เออพวกเราในเมื่อ เราเนี่ยเป็น เหมือนเจ้าบ้านที่ปกติแล้วประเทศไทยให้การต้อนรับของประเทศไทยจะเป็นที่ประทับใจที่สุดของทุกๆประเทศนะคะก็อยากให้มีความสัมพันธ์ต่อเนื่อง
ค่ะ
มี ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
อืมค่ะ
ระหว่าง คนทั้งสองประเทศ
ในทุกมิติเลยเนาะ
ในทุกมิติค่ะก็จริงๆก็เหมือนกับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าไกลแต่ก็เป็นเพื่อนกันได้
เป็นเพื่อนกันได้ใช่ใช่ค่ะระยะทางไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป
ไม่ใช่อุปสรรคจริงค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะก็
ก็อยากจะนำทัพให้ทางกระทรวงนะคะจัดนำทัพไปที่โกตดิวัวร์เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะคะท่านมาแล้วเราก็ไป
ค่ะ
ซึ่งท่านแบบว่ายินดี มากๆที่จะต้อนรับทางกระทรวงนะคะท่านรัฐมนตรีนำทัพไปนะคะก็อยากจะให้
อืมค่ะ
พวกเราที่เป็นนักธุรกิจก็ติดตามท่านไปเพื่อที่จะไปเปิดแบบ ว่า ที่ท่านมาพูดจริงไหมใช่ไหมคะเราต้องไปดูให้เห็นของจริงกับตา
อืม จริงค่ะ
ว่าเขาพัฒนาอย่างไรเขาเจริญอย่างไรเพราะว่าเขาไม่ใช่เป็นแค่ประเทศที่ส่งออกโกโก้อันดับหนึ่งของโลกหรือว่าส่ง
ใช่อยากที่ทุกคนรู้เนาะไม่ใช่แค่นั้น
ไม่ใช่แค่นั้น
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เขาวิ่งเร็วมากขึ้นมาเป็นการส่งออกยางพาราอันดับ3ของโลกแล้ว
อืม
นะคะซึ่งไม่น้อยหน้าไทยเลยซึ่งต่อไปเนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนาอีกหลายๆด้านซึ่งมีโอกาสที่จะ เปิดโอกาสให้คนไทยไปร่วมลงทุนไม่ว่าจะด้านสุขภาพโรงพยาบาลการท่องเที่ยวทุกๆอย่างเลยนะคะเขาต้องการอย่างมาก ก็อยากจะเชิญชวนคนไทย ให้ เปิดใจนะคะแล้วก็เราไปด้วยกันเพื่อที่จะไป รู้จักประเทศนี้ให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็สานสัมพันธไมตรีให้แน่นแฟ้นขึ้น แล้วก็มีการประกอบธุรกิจกันอย่างจริงจังค่ะ
ได้ค่ะก็วันนี้ขอบคุณคุณแพรมากๆนะคะสำหรับข้อมูลแล้วก็ประสบการณ์ที่มาเล่าให้ผู้ฟังแล้วก็ผู้ชมทุกท่านได้รับได้รู้เนาะเกี่ยวกับโกดิวัวแล้วก็โดยเฉพาะความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างกันค่ะก็ในวันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณแพรนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ